ร่องแก้มแบบไหน ฉีดฟิลเลอร์แล้วรักษาง่าย แล้วร่องแก้มแบบไหน ฉีดฟิลเลอร์ยากมากนะครับอันดับแรกต้องมารู้ก่อนเนาะเวลาที่ฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มนะครับ เวลาที่หมอทำฟิลเลอร์ร่องแก้มอ่ะหมอชอบทำตอนไหน หมอชอบทำตอนหลังจากที่ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาแล้วนะครับเพราะว่าอะไรเวลาฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาใช่ไหมหมอจะใช้แบบแข็งเสริมกระดูกใช่ไหมครับนะเราใช้แบบอ่อนเกลี่ยให้เรียบ เวลาที่หมอ ฉีดเสริมกระดูกใต้ตานะ อีร่องแก้มมันจะถูกดึงขึ้นมาด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ร่องแก้มจะถูกดึงขึ้นมาอย่างนี้อยู่แล้วทำให้แทนที่เราจะต้องใช้ฟิลเลอร์ร่องแก้ม2 ซีซีนะครับถ้าฉีดใต้ตาแล้วเราจะใช้เพิ่มแค่1 ซีซีนะครับรวมเป็นใต้ตา 2 แล้วก็ร่องแก้ม 1 เท่านั้นนะครับทำให้เราประหยัดยามากขึ้นเพราะว่าใต้ตามันดึงขึ้นไปอยู่แล้วนะครับนะทีนี้มันก็จะมีจากประสบการณ์ที่พูดจากประสบการณ์ไม่ได้พูดจากตำรานะเวลาที่เรามีร่องแก้มอ่ะมันก็จะมีร่องแก้มแบบที่แบบ ฉีดง่ายกับร่องแก้มที่ฉีดยากนะครับแบบที่ฉีดง่ายคือแบบไหนแบบหมอเนี่ย แก้มแถวๆเนี้ย ต่ำๆนะแก้มต่ำๆหน้าไม่ได้อ้วนเนี่ยหน้าไม่ได้อ้วนอย่างเงี้ย ยิ่งถ้าฉีดใต้ตาอยู่แล้วนะมันดึงขึ้นไปแทบจะหมดเลยมันดึงขึ้นไปแทบจะหมดเลยสมมติว่ามันยังเหลืออยู่บ้างเราก็ปักนะครับปักแบบลึกอะปักลึกเพื่อเสริมกระดูกขึ้นมาเสริมกระดูกไอ้ตรงข้างๆข้างๆปีกจมูกอะที่มันกรอบลงไปอะ บางครั้งนะแค่ปักเข้าไปลึกอะก็เต็มแล้วนะแต่ถ้ายังไม่เต็มเราก็ใส่แบบตื้นๆนะตามร่องเข้าไปนะครับเสริมเป็น3ชั้นนะครับนะไอ้ตรงนี้2ชั้นแล้วก็ยกขึ้นอีก1ชั้นรวมเป็น3ชั้นนะทีนี้อีแบบไหนที่แบบ เจอเคสแบบนี้ฉันอยากจะกรี๊ดแบบว่ารักษายากมากคือพวกไหน นะพวกที่แก้มใหญ่ๆใหญ่ๆอ้วนๆสูงๆนะแล้วก็เป็นร่องแก้มลึกๆเส้นเล็กๆลึกๆนะเป็นเส้นลึกๆขึ้นมาอย่างเงี้ยอีพวกนี้รักษายากมากนะครับนะจะดึงขึ้นไปก็ดึงขึ้นได้นิดเดียวนะครับนะทำให้พอเวลาปักอ่ะปักลึกอ่ะนะฉีดปักลึกฉีดเข้าไปฟิลเลอร์ดูดฟิลเลอร์หายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะบางเคสเนี่ยปักลึกเข้าไปดูดฟิลเลอร์หายหมดเลยนะครับนะแล้วทีเนี้ยพอวางตื้นนะพอวางตื้นเสร็จนะเวลาที่คนไข้ขยับปากหรือว่าพูดเยอะๆอย่างนี้นะ ทีเนี้ยอีฟิลเลอร์มันชอบไถลไปข้างๆนะฟิลเลอร์ชอบไถลไปข้างๆนะทำให้หมอต้องงัดมาปรับเพื่อจะบีบกดฟิลเลอร์ลงมาข้างล่างคืนนะเนี่ยเพราะฉะนั้นใครที่แก้มใหญ่ๆนะแก้มใหญ่ๆนะอ้วนๆแล้วก็ไอ้หนกไอ้ตรงร่องลึกๆเนี่ยนะรักษายากต้องรับได้ว่าต้องมีการกดปรับด้วยนะครับนะไม่ใช่ทำทีเดียวจบไปเลย